สถานีโทรทัศน์ CCTV เผยคลิปภาพขณะเกิดดินถล่มทับทางลาดสูงถึง 180 เมตร ของเหมืองถ่านหินแห่งหนึ่ง ในเขตอัลซาเลฟแบนเนอร์ เขตปกครองตนเองของมองโกเลีย ทางตอนเหนือของจีนเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ขณะเกิดเหตุมีคนงานมากกว่า 50 คนทำงานอยู่ด้านใน เจ้าหน้าที่กู้ภัยหลายร้อยคนถูกส่งไปยังพื้นที่ซึ่งเป็นเขตห่างไกล ระหว่างการค้นหาผู้รอดชีวิตก็เกิดเหตุดินถล่มซ้ำขึ้นอีกในวันเดียวกัน ทำให้ความพยายามในการค้นหาผู้รอดชีวิตต้องหยุดพักเป็นการชั่วคราว เนื่องจากกระทบพื้นที่เหมืองเป็นวงกว้าง การกลับเข้าพื้นที่อีกครั้งพบผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 5 คน อีก 6 คนได้รับบาดเจ็บ ส่วนคนงานเหมืองอีก 49 คนยังคงสูญหาย เหมืองแห่งนี้ดำเนินกิจการโดยบริษัทซิงจิงโคไมนิ่ง ขณะนี้ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้เหมืองถ่านหินถล่มในครั้งนี้ ขณะที่ก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำจีน สั่งการให้เจ้าหน้าที่ทำทุกอย่างเท่าที่เป็นไปได้ในการค้นหาและช่วยเหลือผู้สูญหาย พร้อมทั้งหาสาเหตุที่ทำให้เหมืองถล่ม หาผู้รับผิดชอบในเหตุการณ์ครั้งนี้ และหาทางปิดข้อบกพร่องในเรื่องของการจัดการ เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ขึ้นอีก ส่วนที่เปรูภาพเหตุการณ์ขณะเกิดหินถล่มลงมาจากภูเขาข้างทาง ซึ่งผู้โดยสารที่อยู่บนรถบัสที่อยู่ในเหตุการณ์บันทึกภาพไว้ได้ เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นที่ทางหลวงสายในเมืองอายาคุโชของเปรูทำให้รถหลายคันต้องตกค้างอยู่บนถนน ผู้โดยสารบนรถบัสและรถคันอื่นๆ ตัดสินใจทิ้งรถและเดินเท้าข้ามกองดินและหินถล่มออกไปจากพื้นที่แทน ที่บราซิลทีมกู้ภัยและอาสาสมัครรวมทั้งชาวบ้านในพื้นที่ เร่งขุดลงไปใต้กองโคลนถล่มและซากปรักหักพังบนถนนหลายสายบริเวณชายหาดบาราโดซาฮีในเมืองเซาเซบาสเทียโอรัฐเซาเปาโลหลังพบผู้รอดชีวิตจากการถูกโคลนถล่มและซากปรักหักพังที่กองทับถมอยู่บนถนนโดยต้องใช้ทั้งมือเปล่าและอุปกรณ์ใกล้มือเท่าที่สามารถหาได้เช่นพลั่วและขวานขุดค้นหาผู้รอดชีวิต สำหรับเมืองเซาเซบาสเทียโอแห่งนี้ได้รับผลกระทบหนักที่สุดจากเหตุน้ำท่วมและดินโคลนถล่มตั้งแต่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยมีผู้เสียชีวิตเกือบทั้งหมดคือ 45 คนจาก 46 คนเสียชีวิตในเมืองนี้เกิดเหตุฝนตกหนักมากในบราซิลตั้งแต่ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้เกิดน้ำท่วมหนักและดินโคลนถล่มหลายจุดในหลายเมืองที่ติดชายฝั่งทางตะวันออกเฉียงใต้ของบราซิลโดยปริมาณฝนที่ตกสะสมมาตั้งแต่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นสูงกว่า 600 มิลลิเมตรหรือ 13.6 นิ้ว รัฐบาลบราซิลระบุว่าเป็นปริมาณฝนตกสะสมที่ทุบสถิติสูงสุดเท่าที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในบราซิล ขณะที่สหรัฐอเมริกาเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นประกาศภาวะฉุกเฉินในเมืองมินเนอาโพลิสและเมืองเซนต์พอลในรัฐมินเนโซตาหลังได้รับผลกระทบจากพายุฤดูหนาวที่กำลังถล่มมิสเวลของสหรัฐอเมริกาส่วนเขตปกครองลอสแอนเจลิสเคาน์ตี้รัฐแคลิฟอร์เนียออกประกาศเตือนพายุหิมะบนเทือกเขาซึ่งเกิดขึ้นน้อยครั้งมากในลอสแอนเจลิสนับเป็นประกาศเตือนภัยพายุหิมะครั้งแรกในลอสแอนเจลิสในรอบ 34 ปีตั้งแต่ปี 2532 ด้านสำนักงานบริการอากาศแห่งชาติสหรัฐหรือ NWS รายงานว่าชาวอเมริกันกว่า 50 ล้านคนต้องอยู่ภายใต้ประกาศเตือนภัยฤดูหนาวหลังพายุฤดูหนาวครั้งใหญ่พัดถล่มตอนบนของแถบมิดเวสต์และที่ราบภาคเหนือทำให้เกิดหิมะตกหนักในหลายรัฐและยังก่อให้เกิดสภาพอากาศแปรปรวนแตกต่างกันไปในหลายพื้นที่โดยทำให้เกิดหิมะตกหนักและลมกรรโชกแรงไปทั่วภาคเหนือและภาคตะวันตกของสหรัฐอเมริกาเกิดหิมะตกหนักแล้ว 60 เซนติเมตรขณะเดียวกันทำให้เกิดฝนเยือกแข็งตกไปทั่วตั้งแต่รัฐไอโอวาที่อยู่ทางภาคกลางไปจนถึงนครชิคาโกรัฐอิลลินอยส์และรัฐมิชิแกนที่อยู่ทางใต้ด้วยถนนต้นไม้และสายไฟฟ้ากลายเป็นน้ำแข็งมีคำเตือนไฟฟ้าดับตามมาและยังส่งผลกระทบกับการเดินทางเป็นอัมพาตทั้งทางบกทางอากาศเที่ยวบินถูกยกเลิกหรือเลื่อนกว่า 3,500 เที่ยวทั่วสหรัฐอเมริกาส่วนโรงเรียนต้องปิดเรียนหลายร้อยแห่งขอบคุณที่ติดตามรับชมข่าวดังสุดสัปดาห์นะคะอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ